ครับอูครับโอ้ตายยังมีใครลุ้นอีกไหมคะแนนยังมีไหมยังเหลือให้ลุ้นอีกไหมช่องว่างระหว่างคะแนนใครจะแซงใครจะแชมป์ยังลุ้นกันอยู่ไหม
เอ๊ะเอ๊ะ ใครบอกว่าเรามั่วทรงนะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ไปดูก่อนเลยเกมที่3เนี่ยเขาเกิดบ้าคลั่งอะไรขึ้นมาครับไปดูฮะนิกมากาแล็กซี่ครับผม โอ้ตายเลยไม่ต้องวิเคราะห์กันแล้ว
เรียกได้ว่า เปิดแบบเปิดเน้น เปิดจักระ
คือเอาจริงๆนะมันเป็นความเซอร์ไพรส์ในด้านของแผนด้วยนะครับเป็นการแท็กติกที่ค่อนข้างที่จะดีลงวงฟ้าลงบ้านตัวเองแหละแต่การที่ลงตรงนั้นเสร็จแล้ว
ค่ะ อืม
move เพื่อจะไปตัดทางด้านของ
อือฮึ
CGGG เองกับมือเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรแล้วเขาเอง
อืม ใช่
วงไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่จะต้องไปด้วยสำหรับพื้นที่ตรง CGGG นะครับเพราะฉะนั้นเขาเก็บช่วงแถวๆบ้านเขานิดนึงแล้วเขาก็ไปเลยแล้วทำได้ด้วยเนี่ยแหละครับ
อืม อ่า
ประเด็นสำคัญความกดดันมันอยู่ตรงนี้ CGGG แผ่วปลายเฉยเลยครับ
ค่ะ
นี่อันนี้คือช่วงที่ลงมาต้นเกมแล้วหน้าบ้านของนิกมาก็มีคนยิงกันนะครับ
อืม
ยิงกันหลายที่เลยเนี่ยมันไปยิงกันเองเยอะนะ เนี่ยนิกมาก็มาตามเก็บเซาตามเก็บเจ้าอาร์มนะครับแล้วก็เดินต่อไปที่
อืม
CGG ผมอยากเห็นตอน CGG มาก คือเห็นชัดๆเลยว่าแบบเอาละ แค่ปิด CG ไปในช่วง 4-5 นาทีแรกคะแนนคิวเขาอยู่ที่ 6 หรือ 7 เนี่ยแหละนะครับ ถือว่าเยอะมากๆส่วนดีมบูเองก็ทำได้เท่าที่ทำแล้วนะ
อืม
เมจิกก็
โอ้ย
วันนี้เนี่ยถ้าผมบอกเลยนะถ้าเมจิกไม่ไปโดนลูกบ้าข้างเกมนี้ของนิกมาเผลอแชมป์ด้วย
อ่า
คือนิกมาเอาเกินไปครับดูครับเนี่ยเขาดันมาแล้วด้วยความที่ CGDG เองอ่ะอยู่แยกกันเป็น
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
2-2 พอไป
ค่ะ
2-2 ปุ๊บโดนตัด 1 เขาไล่ดันเลย
ใช่
ไล่ดันเสร็จชุบอ่ะมันชุบทันแต่กว่าจะหาของมาสู้กับระดับทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันได้เนี่ย
อืม
มันค่อนข้างที่จะยากนะครับแล้วดูครับเขาดันยังไงไปต่อเลยครับ อันนี้คือความชะล่าใจของ CGG
อืม
เพราะว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะมีใครมาหรอกเพราะว่าทางนั้นเนี่ยมันไม่มีใครที่จะเดินมาอยู่แล้วนะครับ
เนี่ยเราดูเขาโดดเข้า
โดดแล้วใบด้วย ใบเสร็จปล่อยโดรนด้วยดู
เอ้ย
ทุกอย่างประเดประดังเข้ามาคอคิวบอกกูตายก็ได้
เนี่ย เสร็จครับ <chuckles>
อยู่ไม่ไหวจริงๆ แล้วสุดท้ายก็พยายามหนีนะครับ CG
อืม
แต่มันหนีไม่พ้นนะเขาดีดอ่ะเขาดีดตามอ่ะครับแล้วเขาดีดแม่นด้วยไง
นี่ไง นี่ไง
เรื่องของเรื่องคือดีดแล้วเจอดีดแล้วเจอครับ กลายเป็นว่าสุดท้ายออนไฟก็มาตายกับเจ้าอาร์มตรงนี้
อืม
นะเนี่ยครับ ดิวเนี่ยมายิงตามมายิงอ่ะดิวอ่ะ
ไอ้ ที่ อืมเอาจริงๆสำหรับเกม3อะเรารู้สึกว่าถ้านิกมาเซตตัวทัน ไฟท์สุดท้ายอ่ะก็อยู่นะ รอดเพราะ3-3เท่ากัน เพียงแต่ว่ามันสู้มาประมาณ3หรือ4ตี้แล้วอะกว่าจะมาเจอเอาไฟท์สุดท้าย ไม่ไหวแล้วของน่าจะหมดด้วย
อ่ะดูเมื่อสักครู่นี้ปิด CGDG ไปเนี่ยมี8 kill แล้วนะ8 elim นะครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะครับดูนะฮะว่าเขายิงกระหน่ำเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งซ้ายจนถึงแบบในวงเนี่ยเขาเก็บตลอดทางเลยไปดูนะ
เรียบ
นี่ครับ ยิง LA ไปอีก 11 แล้ว
อ่า
ผมดูเวลาเฮ้ยนี่มันท้ายวงแล้วเหรอทำไม
<laughs> ยัง
นิกมามันยิงเยอะขนาดนี้อ่ะ
ปกติไม่เห็น
ใช่ใช่แล้วปกติเขาจะเน้นตำแหน่งแต่เนี่ยคือเขาออกมาเล่นนอกวงแล้วก็ไล่ยิงนอกวงหมดเลยซึ่งมันทำให้ตัว
ปกติต้น ใช่เน้นเดินเกม
CGDG เองก็ไม่ได้คาดคิดว่านิกมาจะเล่นแบบนี้แล้วดีดไปอีก
อ่า ใช
เครื่องดีดแสดงผลสุดๆสำหรับเกมนี้ดีดขึ้นมาบริเวณตรงนี้แล้วก็เก็บหมดอีก
่ ค่ะ อืม
ไปพลาดจริงๆคือไปพลาดช่วงที่จะเข้าวงแล้วมันเข้าไม่ได้แล้วแต่ว่าโอ้โหจำนวนคิวขนาดนั้นไม่จำเป็นแล้วครับสำหรับอันดับ นี่น่าจะเป็นคิวที่เยอะที่สุด ตั้งแต่แข่งมาแล้วหรือเปล่า
ทั้งหมด เกมนั้นน่าจะประมาณ32แต้มหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
โอ้โห แค่จำนวนคิวน่าจะเยอะสุด
20กว่า
เพราะว่าเคยเห็นเยอะสุดก็คือ EVOS Phoenix นะครับแต่เนี่ย
อือฮึ
น่าจะเยอะที่สุดตั้งแต่มีแข่งแล้วไหมเดี๋ยวผมกลับไปย้อนดูสถิติหน่อยเพราะว่า EVOS ก็เคยทำไว้เยอะแล้วก็เต็ม
อืม
Entertainment ก็เคยทำไว้เยอะแต่ว่า
ใช่
สมัยเขาเป็นทีมเก่านะครับ
อืม
สมัยยังเป็นเซเวียอยู่ซีซั่น3ซีซั่น4นะฮะ
โอ้ยแต่ตอนนั้น on fire มาก
ใช่ต้องไปดูว่าโอ้โหจริงๆแล้วนี่คือสถิติต่อเกมในลีกที่เป็นระดับเมเจอร์
ค่ะ
เยอะที่สุดหรือเปล่านะครับ
ในช็อตนี้ค่ะพี่เมฆ
ไปดูช็อตนี้ตรงอัลฟาเดสกับนิกมากาแล็กซี่คือมันโดนวงกินเยอะแล้วด้วย
ค่ะ
แล้วก็มันหลายทางมากนะครับ
อืม
เดี๋ยวดูจังหวะที่เขาจะขึ้นวงแล้วก็ตีทางด้านของอัลฟาเดสนะครับ นี่ คือยิงมัน on fire แล้วมันไปเรื่อยๆแล้วอะขาเขอก็ยิงได้เห็นไหม
<laughs> โหดเกิน
คือเอาหมดอะตอนเนี้ย คือปิดได้ปุ๊บวงมันก็กินเยอะแล้วแล้วไปเจอเมจิกก็ยังยิงเมจิกได้อีกนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าสุดท้ายก็ด้วยพิษของวงอะครับแล้วก็หลายๆทางหลายๆทีมด้วยเนี่ยโดนเมจิกยิง
แต่ว่าไม่ไหว
แล้วมันไปแยกกันเล่นอยู่น้องดิวที่เป็นตัว cover ที่ทิ้งระยะเนี่ยไปโดน
อืม
อีกทีมหนึ่งชาร์จเข้านะครับ เมจิกเอง10กว่า kill กับ20 kill นี่ก็ถือว่าเยอะนะ
เยอะค่ะ
ดูหมองไปเลยเกมนี้
<laughs>
แม้ว่าเขาจะได้แชมป์ด้วย หมองไปเลยจริงๆเจอนิกมาเล่นแบบนี้ครับ
อ่า เสื้อไม่ขาวเหรอ
โอ้โหไม่ต้องไปใช้น้ำยาซักผ้าใหม่เลย
ไฮเตอร์ เออ
หมองเลย
อ่ะเข้าได้นะคะ
ดูครับแล้วสุดท้ายน้องโดนมี M79 ด้วยอาวุธโปรด อาวุธของโปรดของน้องโดนเขา
เออ จังหวะนี้
เมจิกแชมป์นะครับ Booyah ไปในเกมที่3ไปดูเกมที่4คือพอจบเกม3ไปเนี่ยเกม4มันมีหนทางเดียวที่ CGGG จะกลับมาได้คือการลงไปงัดนิกมากาแล็กซี่
ใช
เขาตั้ง่ใจจะไปงัดแหละแต่โฮปมายังไง
<laughs>
คือโฮปมาทำไม
อันเนี้ยฉันงง
มาทำอะไร แล้วกลายเป็นว่า CGDG งัดกับโฮปแทน แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยนะว่านี่คือโฮปหรือใครนะครับ
อ่า อ่า
งัดไปงัดมาเสียเปรียบ นิกมาเห็น เอ๊ะเมื่อกี้ใครบินผ่านไป2ทีมันต้องยิงกันแน่แท้
อ่า <laughs>
มาด้วยเลย
นั่นน่ะ
นะ โอ้โจโฉเอ็กนี่สั่งเลยมาเฮ้ยพวกนั้นมันมาแน่นอนตีกระบวนทัพมาเลยแล้วสุดท้ายจบเร็ว
อื
CG ดับฝันตัวเองนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ามันดาบสองคมกับการเล่นที่จะต้องไปตัดเขาเลยถ้าได้คือได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันหมดหนทางแล้วนะครับมันจำเป็นต้องทำถ้าไม่ทำเนี่ยเขาก็เป็นได้เต็มที่แค่ที่อันดับ2
ม สองเกมเลย อืม ค่ะ อืม เข้าใจ
ตามไปเลย
ตามไปเลยเนี่ยตามเพื่อนไปเลยเนี่ย
เนี่ยสุดท้ายเขาก็ขยับเข้ามาเรื่อยๆแล้วนิกมาเองก็เก็บโฮปต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ส่งมาแค่คน2คนเองนะ แต่ว่าเก็บได้เรื่อยๆเลย
อุ้ย
คือหลังจาก CGDG จบไปก็เหลือแค่2ทีมเท่านั้นที่ลุ้นกันก็คือ Magix แล้วก็ Nigma Galaxy
อ่า ใช่
ถามว่าถ้า Nigma จบเร็วมันก็ยังลุ้นได้สำหรับ Magic แต่ว่าสุดท้ายเขาดูดิดูวงมันเข้าทางด้านของ
อ่า <laughs>
Nigma เต็มๆเลือกได้เลยจะเล่นตรงไหนจะกลับไปเล่นบ้านเกิดตัวเองหรือจะเล่นตรงนี้ที่เดิมก็ได้แต่ว่าผมคิดว่าเขารู้
อืม
Nigma รู้วิธีการ move ของ Magic ว่าถ้าอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเจอ Magic ตี
อ่าเร็วไป
เพราะฉะนั้นขยับหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปรอช่วงท้ายก็ได้
อืม
เพราะว่าคนอื่นตีกับเมจิกตีเนี่ย ต่างกันนะ ความเสียหายต่างกันนะเพราะว่าทีมใหญ่ตีกันเนี่ยเจ็บทั้งคู่แน่นอนจะมีแพ้มีชนะแต่เจ็บทั้งคู่แต่ถ้าเราตีกับทีมเล็กเนี่ยเราอาจจะเจ็บน้อยหน่อยแล้วมีคะแนนคิวด้วย
ใช่ <laughs> ใช่ อ่า
นี่โดนซ้อนหลังนะครับ
อ้ายตายแล้ว
ก็ออกแนวประมาณเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเขารอจริงๆครับสุดท้ายเนี่ยมันมีตี้ที่เป็น JA ดีดตัวเข้ามาทำให้นิกมาเล่นไม่สะดวกเท่านั้นนะครับ
อ่าเจ้าอาม
กลายเป็นว่าก็ยังไงก็ต้องตีครับ
อืม
จะหนีกันยังไงก็ต้องตีถ้าหนีกลับไปบ้านตัวเองอ่ะกลับไปลึกเลยอ่ะ มันจะดีกว่านี้
อืม
แต่เขาก็ประคองแล้วนะครับพยายามจะดักพยายามจะ จบเมจิกให้ได้เหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวอ้าวหนูลูกโอ
ดูครับ สุดท้ายเนี่ย7ทีมกับวง3วง4ก็ถือว่าโอเคละแต่เขาถอยกลับมาได้เมจิกก็เลือกที่จะไม่ดันต่อนะเพราะเหมือนเขาก็จะรู้เหมือนกันว่าดันไปมีเสียเปรียบแน่นอนเขาอาจจะไม่เห็นว่าใครนะครับไม่รู้เป็นทีมไหนแต่ว่าวิธีการเล่นวิธีการยิงยืนโซนเนี่ยเขารู้แน่ทีมนี้ทีมใหญ่
อืม
นะครับ ดู สุดท้ายเมจิกเขาก็เก็บไปเรื่อยๆ
อุ้ย
คือตอนนี้เนี่ยเครื่องดีดคือสิ่งที่เปลี่ยนเกมในการเข้าวงของหลายๆทีมมากนะครับ
จริงค่ะ
ดีดสวยดีดถูกจุดคือแชมป์เลย
ถูก
สุดท้ายก็เป็นนิกมากับเมจิมาตีกันท้ายเกมเหมือนเดิมครับ <laughs> คืออย่างที่ผมบอกกลุ่มนี้3ทีมใหญ่อะถ้าไม่เจอกันก่อนก็คือเขาก็จะเล่นกันอยู่แค่3ทีม
อืม
ไล่ยิงไปบ้างหรือจะมาตีกันก็มาตีกันช่วงท้ายนะครับ10 กว่า kill กับ top 4 top 3แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอคำนวณคะแนนได้เพราะว่ามีคะแนนขึ้นตลอดทั้งเกม3ด้วย
อืม ใช
นะครับว่าคะแนนนำอยู่เท่าไหร่แล้วก็สุดท้ายเขาได้แชมป์ด้วยในเกมสุดท้ายนะครับ
่
Nigma Galaxy 18 Eliminate เพราะฉะนั้น
โอ้30
ผมคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องลุ้นกันแล้วว่าคะแนนใครจะเป็นแชมป์ซึ่งประกาศได้เลยตรงนี้ครับ Nigma Galaxy ครับผม กระเป๋า69ดิวฟิลก็อตคาราเมลและสต็อปครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่ผ่านเข้าไปรอในรอบ
อืม
grand final
ไปนอนค่ะ คือแต่ก่อนละเราอาจจะ
นะฮะ
อ่ะมาดูคะแนนหน่อยหู 50
ห่างเลยอ่ะ คือมันกลายเป็นห่างไปเลยครับพอเกม3จบมาเกม4อีก2เกมท้ายเนี่ย รวมๆแล้วเกือบ60คะแนน
อ่า
2เกมท้ายครับ Nigma Galaxy 181นะครับจบเป็นอันดับ1 Magic Esports 131ครับ CGDG 127 South 83 Alpha Day 73โอ้โห
อืม อืม
Limitless Alice ครับ60เจ้าอาร์ม58แล้วหล่นลงมาที่ไม่ได้ไปต่อ Dream Blue ครับ
อ๋อ
51 Revolution 51 7Q 46 Hope X SVG 39 และ
7 แต้ม อื ม
Only One Life 28 เท่ากับว่ามีทีมที่มาจากโปรลีกอย่าง Dream Blue ตกรอบไปแล้วนะครับ1ทีม
อืม